สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ มีคำถามที่ มีเพื่อนๆนะคะถามมาว่า เวลาเราซื้อแคคตัสทางออนไลน์อะค่ะ การส่งแคคตัสนะคะ แบบทั้งกระถาง แบบถอดกระถางเคาะดิน แบบล้างราก เมื่อเราได้แคคตัสมาแล้วทั้ง 3 แบบนี้มีวิธีการจัดการการดูแลเขายังไงนะคะ ไม่ให้เขาเสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันค่ะ มาแล้วนะคะ แบบแรกนะคะ ตัวอย่างของปลาจะเป็นพันธุ์คอนโดนางฟ้านะคะ ทั้ง 3 ต้นนะคะ อันนี้จะพูดถึงอย่างแรกก็คือ การที่เราได้รับแคคตัสมาแบบทั้งกระถางคือ ในเมื่อเราแกะเชชูเสร็จแล้วสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราลองดูว่าถ้าเราส่งแบบ EMS อะค่ะ ก็ประมาณ 1 วันถึง 2 วันอย่างมากเลย 3 วันนะคะ ถ้า 1 วันเนี่ยเอาออกพอเราเอาออกมาจากกล่องสมมติว่าส่งวันจันทร์ถึงวันอังคารเนี้ยค่ะ เอาออกมาจากกล่องเสร็จเราก็สามารถเอาไปตั้งที่มันโดนแดดอ่อนๆได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีโรงเรือนอะคือไว้ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเลย อันนี้จะดูแลจะง่ายสุดปาคิดว่าร้านส่วนใหญ่ มี 50% ละกันที่ส่งถอดกระถางแล้วก็ 50% แบบถอดแบบทั้งกระถางนะคะ อันนี้ก็แบบที่ 1 ก็คือดูแลง่ายสุดไปถึงก็คือ แกะทิชชู่ออกแล้วก็วางได้เลยค่ะ แบบที่2นะคะ คือแบบเคาะดิน แบบเคาะดินคืออะไร เราแค่ถอดออกจากกระถางนะคะ แล้วก็อาจจะเอาเศษดินที่มันรั่วๆออกนิดหน่อยนะคะ มันก็จะได้ต้นประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะห่อทิชชู่ไปนะคะ พอเราแกะปุ๊บเนี่ย อันนี้เราต้องลงกระถาง ทีนี้พอลงกระถางเสร็จอะค่ะ ลงกระถางเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะ ทิ้งไว้สัก2วันแล้วค่อยรดน้ำ แล้วก็เอาออกแดดปกติได้เลยค่ะ แบบสุดท้ายนะคะ แบบนี้จะค่อนข้างโหดนิดนึงก็คือแบบล้างรากค่ะ แบบล้างรากมันจะต่างกับแบบขอบกระถางเคาะดิน เพราะว่าแบบล้างรากจะไม่มีดินอยู่เลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นรากเลย ก่อนส่งคนขายเขาจะต้องทำให้มันแห้งก่อนนะคะ คือล้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งลมก่อน เพราะฉะนั้นรากเขาจะได้รับการกระทบกระเทือนค่อนข้างสูง เวลาเราปลูกเนี่ยแบบนี้จะเสี่ยงนิดนึง คือว่า1เวลาเราลงกระถางเสร็จ เราแกะทิชชู่เสร็จลงกระถางปุ๊บ ก่อนลงกระถางเราจะผึ่งไว้อีกสักวัน2วันก็ได้นะคะ หรือว่าจะลงเลยก็ได้ พอลงเสร็จแล้วเนี่ยปาแนะนำว่าอย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ อย่าเพิ่งรดน้ำแล้วก็ อย่าเพิ่งเอาออกแดดแรงค่ะ ถ้าใครอยู่ในโรงเรือนให้เอาไว้ใต้โต๊ะที่มีแสงส่องถึงนะคะ แสงอย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่แดดก่อนนะคะ แล้วค่อยอีก 2-3 วันนะคะ เราค่อยรดน้ำนะคะ ประมาณนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการส่งแบบ ล้างรากนะคะ ระวังอย่างที่ปาบอกค่ะ เรื่องแดดนะคะ เพราะว่าต้นเขาโดนกระทบกระเทือนมาหรือเหมือนโดนตัดรากอะค่ะ แล้วเขาก็อาจจะมีความอ่อนแอ เราลงกระถางเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ในที่ร่มอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ แล้วก็สักประมาณค่อยๆขยับออกแดดทีละนิดค่ะ อย่างเช่น เราได้ต้นไม้มาวันแรกเราไว้ในร่มเลยปลูกเสร็จ วันที่2เราออกแดดลำไร วันที่3เราไว้ใต้โต๊ะในโรงเรือน วันที่4วันที่5เราค่อยๆขยับออกแดดเพิ่มความเข้มแสงมากขึ้นจนครบประมาณ 5-7 วันก็ ดูก่อนไว้ออกแดดปกติ ถ้าเกิดว่าเราไว้สัก2ชั่วโมงแล้วเขาเริ่มเป็นฝ้าหรือว่าเป็นสีแบบ ซีดๆก็แสดงว่าไม่แดดก็ให้เอาลงข้างล่างก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับวิธีการ ส่งต้นไม้ หรือการที่เราได้รับต้นไม้ทั้ง3ชนิดนี้มานะคะ ที่ร้านปาจะเลือกใช้วิธีส่งทั้งกระถางมากที่สุดนะคะ เพราะว่าทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่อะเขาจะ request แบบนี้ เพราะว่าไปถึงแล้วก็ตั้งได้เลย แต่ว่าอันเนี้ย ก็มีความเสี่ยงที่ไปรษณีย์จะทำหกเหมือนกันนะคะ แต่แล้วแต่คนชอบนะคะ ก็ตามนี้ที่ปาบอกนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนที่สอบถามปาเข้ามาว่าการ take care เขาหลังจากได้รับเขาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ